สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Collective Reading นะคะ ไม่ใช่ Love Reading คลิป Collective นะคะ เราจะดูเรื่องทั่วไปอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นคำเตือนคำทำนายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าวันนี้เนี่ย energy เป็นของใครหรือว่าแบบ จะมีคำทำนายเรื่องอะไรที่คุณแบบคลิกเข้ามาดูคลิปนี้ แล้วก็อาจจะเป็นคำทำนายของคุณเรื่องของคุณอะไรเงี้ยนะคะ จาก energy ก็มาลองฟังดู เรื่องแรกนะคะ คนที่กดเข้ามาฟังคลิปนี้ในวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเร็วๆนี้นะ จะได้มีการเดินทางไกลนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้ มีการเดินทางไกล ใช้คำว่าเดินทางไกลเพราะมันไม่ใช่แค่ไปแล้วกลับ มันเป็นการเก็บกระเป๋าใบใหญ่ มันมีการเอาเสื้อผ้าใส่เตรียมของที่คุณจะต้องใช้ทุกวันอะแบบใน daily ในแบบประจำวันที่คุณใช้เป็นประจำนู่นนี่นั่นอะมันต้องเก็บแล้วเอาไปด้วย มันไม่ใช่การเดินทางระยะสั้นอย่างน้อยอะต้องแบบ3วันในการเดินทางอะแบบไป3วันอย่างน้อยอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ต้องค้างคืน มันจะมีการค้างคืนเกิดขึ้น ก็คนที่เข้ามาดูตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ จะได้เดินทางเร็วๆนี้ อะไรที่ควรรู้อีกเกี่ยวกับการเดินทางนี้ ไพ่กลับหัวหมุนเลยเพราะอะไร เอาใหม่นะ แป๊บนึงนะ การเดินทางนี้ไม่ให้บอกอะไรหรอ เป็นเซอร์ไพรส์หรอหรืออะไร ตลกมาก เมื่อกี้สับไพ่ใหม่ เอาไพ่เข้ามาใส่สำรับ แล้วก็สับใหม่ ได้ใบเดิม แต่ก่อนหน้านี้3ใบเนี้ยกลับหัว แล้วก็ได้ออกมาแก๊งเดิม แต่หัวตั้ง สิ่งที่คุณควรรู้หรือควรต้องเตรียมตัวนู่นนี่คือ1เป็นเรื่องของสุขภาพ อย่าให้ป่วยก่อนการเดินทางนะคะ แล้วก็เตรียมยาอะไรไปด้วย ถ้าเกิดว่ามันไปแล้วมันแบบเกิดท้องร่วงเป็นไข้นู่นนี่ยาแก้แพ้ก็เตรียมไปด้วยนะคะ ก็จะช่วยได้ แล้วก็ ไพ่บอกว่าการเดินทางนี้จะมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้น เป็นเรื่องการเฉลิมฉลองข่าวดีนู่นนี่นั่น ใจฟูมีความสุข แล้วก็ไพ่เน้นที่ว่ามีผู้หญิงเพศหญิงหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณเนี้ย คอยสนับสนุน คอยเป็นแรงใจ คอย จัดแจงให้ ทุกอย่างถูก เขาเรียกอะไรนะ ไม่ถูกเลื่อนและถูกเกิดขึ้นในทริปนี้ในการเดินทางนี้ของคุณ ไอ้ที่มันเป็นเรื่องดีๆข่าวดีอะที่ไปปุ๊บมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นเรื่องดีๆอะไรเงี้ย ก็มันมีเบื้องหลัง ที่ถูกเตรียมไว้ อุ๊ย แล้วก็ให้คุณสมหวังประมาณเนี้ยค่ะ โอเค อาจจะพูดงงนิดนึง โอเค อ่ะ ไปดูเรื่องอื่นซิ มีอะไรอีกคะ ที่คนที่เข้ามาฟังวันนี้เนี่ย ควรจะได้รับรู้ ไพ่บอกว่าถ้าคุณจะต้องอยู่ห่างหรืออยู่ไกลกับคนรัก หรือว่าไอการอาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางก่อนหน้านี้ก็ได้นะ หรือว่าคุณจะต้องเดินทางไปเจอคนรัก หรือจะต้องเดินทางไปเพื่อคนที่คุณรัก หรือถ้ามันต้องอยู่ห่างกันในช่วงเวลาหนึ่งอะ มันไม่ได้แปลว่าร่างตัวไกลแต่ใจมันไม่เคยห่างอะค่ะ ต่อให้การเดินทางไปพบเจอมันจะเจอกันแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวแยกกัน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่อะไรเงี้ย คือให้เข้าใจให้มองว่ามันก็เป็นแค่จังหวะหนึ่งของการเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็เน้นประโยคนี้เลยนะ แม้ว่ามันจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอะร่างกายไม่อยู่ด้วยกันนะ แต่จิตผูกพันใจผูกพันยังไงก็มั่นคง ไม่มีอะไรมาแทรกกลางได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไพ่ทาโร่บอกว่า บางทีอะตัวคุณเองอะกำลังฟังอยู่ คุณก็รู้สึกว่า เราก็มั่นใจในความรักความสัมพันธ์ของเราแหละเราก็รู้แหละว่ามันก็คงจะ work แหละ แต่ตัวคุณอะลึกๆ คุณรู้สึกว่าคุณมองไม่เห็นว่าภาพอนาคตมันจะออกมาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าคุณไม่เชื่อว่าไม่มีอนาคตร่วมกันกับคนที่คุณรักหรืออะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าคุณแค่รู้สึกมันไม่ชัดสักที มันจะออกมาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ย มันก็เลยเกิดเป็นความกังวล อาจจะเพราะว่าตัวคุณยังไม่ได้คำมั่นสัญญา ยังไม่ได้เซ็นสัญญา ยังไม่ได้มีอะไรมาเป็นตัวการันตีว่าอนาคตมันจะสดใสว่าแบบเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกภายในวันที่เท่านู้นเท่านี้เท่านั้นอะไรเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่า confirm หน่อย ให้คำสัญญาหน่อย พูดอะไรที่มันชัดเจนหน่อย คุณอาจจะรู้สึกแบบนี้กับ คนรัก กับอาจจะมองว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างงี้ก็ได้ หรือว่ากับเพื่อนสนิทก็ได้ที่แบบเราสนิทกับเขาแล้วเราก็อยากเจอเขาก็คุยกันแล้วว่าจะเจอกันแหละ แต่ไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่เดือนไหนอะไรเงี้ย ก็ คุณก็เลยรู้สึกว่า อยากให้มีการทำอะไรที่มันชัดเจน คุณจะได้มีเป้าหมายในหัวใจว่าอ๋อ เดี๋ยวอีกสิ้นเดือนเราจะเจอกันนะ ประมาณเนี้ยค่ะ มันจะได้แบบใจไม่ห่อเหี่ยวอะไรเงี้ย เนี่ยเห็นว่าอารมณ์คุณแบบว่าก็พอมันไม่รู้อะไรเลยอ่ะ มันก็เซ็งๆ นั่นเป็นเหตุอีกหนึ่งเหตุผลเลยที่ทำไมคุณถึงชอบดูดวงหรือเข้ามาฟังคลิปนี้ เพราะคุณก็อยากรู้ว่าแล้วเรื่องอนาคตของเรากับเขาหรือของเรากับเพื่อน หรือไอการที่เราจะได้เดินทางไปเจอญาติพี่น้องในต่างแดนหรืออะไรเงี้ย มันจะเป็นยังไงประมาณเนี้ยค่ะ อะไรอีก อะไรอีก บางคนน่ะคิดว่าอยากจะเอาสัตว์ อยากมีแมวมีหมาหรอ อยากมีสัตว์เลี้ยง แต่บางคนที่มีอยู่แล้วก็รู้สึกถามตัวเองว่าแบบคิดผิดหรือคิดถูกเนี่ยที่เอาน้องแมวมาเลี้ยงอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าบางทีอ่ะ เราต้องให้เวลาเขาให้ความรักกับเขาแค่ให้อาหารมันไม่พออะไรประมาณเนี้ย แล้วก็คือไพ่บอกว่าให้คุณน่ะเปิดใจสิก็เปิดใจคนเราอ่ะ พอมันยังไม่ชินหรือมันแบบยังปรับตัวไม่ค่อยได้อาจจะเพราะว่าสถานการณ์ภายนอกมันก็เลยทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า การที่มีน้องหมาน้องแมวตอนนี้บางคนมีลูกเหรอ แบบรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคในการจะมีลูกหรืออยากมีลูกอะไรเงี้ยแล้วก็ สำหรับคนที่ยังไม่มีอ่ะ ไม่ว่าจะมีลูกหรือมีน้องหมาน้องแมวก็ตามคุณก็แบบ ชั่งใจอยู่ว่าจะมีเลยไหมจะไปซื้อน้องหมาน้องแมวมาเลยดีไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยกลัวว่าจะดูแลได้ไม่ดีส่วนคนที่มีแล้วก็รู้สึกหนักอกหนักใจเพราะบางทีก็อยากไปเที่ยวไหนก็ทิ้งเขาไว้ที่บ้านไม่ได้เพราะเป็นห่วงอะไรเงี้ยก็ หาตรงกลางให้เจอแล้วก็ ใช้หัวใจ ในการรักในการดูแล ถ้าอยากมีก็เปิดใจแล้วก็ เหมือนพยายามลองดูว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้นั้นขึ้นแล้วมันไม่ถูกใจเราอะ อย่างมีน้องแมวมาในบ้านแล้วเขาก็มาข่วนโซฟาทำนั่นทำนี่พังอะไรเงี้ยก็ทำใจไว้ก็เพราะว่าเราบางครั้งเราจะได้อย่างเราก็เสียอย่างในการมีอีกหนึ่งชีวิตเพิ่มเข้ามา เค้กพยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจให้ได้มากที่สุดเพราะว่า energy มัน all over the place มากแบบ energy มันฟุ้งอะค่ะ สำหรับไพ่2ใบเนี้ยนะ นั่นแหละเอาจริงนะเด็กคนนี้หรือว่าน้องหมาน้องแมวหรืออะไรที่คุณกำลังแบบจะมีหรือมีแล้วเนี่ยเขามาทำให้คุณมีความสุขนะทำให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้นมาเติมเต็มหัวใจอะ ข้อดีมันมีเยอะมากกว่าข้อเสีย โอเคเรื่องสุดท้ายไพ่ใบสุดท้าย คุณ อยากรู้เรื่องอะไรมีคำถามหรือมีคำตอบหรือเปล่าเพราะว่า ไพ่บอกว่า ไพ่มันเป็นประโยคคำว่า yes ใช่ตกลงแน่นอน โชคอะเข้าข้างคุณแล้ว ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเป็นลูกรักพระเจ้าบ้างถึงตาคุณแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะคิดไม่รู้ว่าคุณกำลังรออะไรอยู่มันอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางการตั้งใจจะมีลูกการจะไปเจอคนที่อยู่ไกลจากคุณแล้วเขาเดินทางมาหาหรือคุณไปหาเขาอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่ง การที่รอคอยให้การขอพรเป็นจริงสิ่งที่คุณ manifest เป็นจริงหรืออะไรเงี้ย คือไพ่ก็ออกมา confirm ว่าถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะได้รับเรื่องนี้สิ่งนี้ที่คุณรอคอยมาตลอดอะไรเงี้ย มันโชคเข้าข้างคุณแล้วประมาณเนี้ยค่ะเค้กก็ขอไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้นะเพราะว่า เนี่ยเห็นไหมเรื่องแบบการมีน้องหมาน้องแมวการต้องท้องตั้งครรภ์หรือการรออะไรที่ไปขอพรไว้อะแล้วรอที่จะได้รับอะไรเงี้ย เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วนะแล้วคุณก็ไม่ต้องไปพูดไปเล่าให้ใครฟังนะให้มันเป็นความโชคดีและความสุขที่อยู่ในใจแล้วเดี๋ยวพอมันเกิดขึ้นสำเร็จแล้วนู่นนี่นั่นคุณก็ค่อยเล่าค่อยแชร์นะคะจะเป็นการดีที่สุดนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาฟังวันนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วบาย